สารสกัดทั้ง เก้า ชนิดในการดูแลดวงตามีอะไรบ้างคะพี่ต้น
อ้าวยกตัวอย่างอันแรกเลยก็คือ astaxanthin astaxanthin เนี่ยถือว่าเป็นสารสกัดในการต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
เขามีสรรพคุณในเรื่องของการกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์รอบจอตาของเราทำให้ลดอาการตาอ่อนล้าทำให้สิ่งต่างๆที่มันจะรบเร้าเนี่ยสามารถปรับเซลล์ของดวงตาของเราเนี่ยให้ดีขึ้น
ค่ะ
ลูทีนสรรพคุณของเขาคือช่วยป้องกันแล้วดูดซับแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายลดอาการเกิดต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อมซีแซนทีนช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ในจอประสาทตาของเราเนี่ยถูกทำลายช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดต้อกระจกน้ำมันปลาแซลมอนซึ่งอุดมไปด้วยโอเมก้าสามเนี่ยจะช่วยลดอาการตาแห้งช่วยบำรุงจอตาให้แข็งแรงป้องกันไม่ให้ความดันในลูกตาเนี่ยสูงซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักของต้อหินนั่นเองน้ำมันสาหร่ายหรือว่า ดี เอช เอ เนี่ยอุดมไปด้วย ดี เอช เอ ซึ่งช่วยลดการระเหยของน้ำตาลดอาการตาแห้งวิตามิน เอ ครับช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการมองเห็นให้มองเห็นในที่ที่มีแสงสว่างน้อยและมองเห็นสีสันต่างๆได้เป็นปกติครับสารสกัดจากบิลเบอรี่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นในที่มืดได้เป็นอย่างดี สารสกัดจากมัลเบอรี่อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยบำรุงสายตาป้องกันการเกิดต้อกระจกและบำรุงเส้นประสาทตา สารสกัดจากโกจิเบอรี่ครับช่วยบำรุงเลนตาและจอภาพเรตินาและทั้งหมดนี้แหละครับเขาก็นำมารวมกันในสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการดูแลดวงตาสูงสุดในเม็ดเดียวพูดง่ายๆผมมี เวลยู แอสต้าแซนธิน Plus ดี เอช เอ เม็ดเดียวจบสยบทุกปัญหาดวงตา